กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องก้นหอยที่นิ้วมือทั้งสิบนิ้วนะครับพอดีผมไปได้ตำรามาอีกตำราหนึ่งนะครับไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่า ถามว่าแล้วคนมีกระบะกลางฝ่ามือควรมีอ่าก้นหอยหรือเปล่าแล้วก้นหอยควรจะมีแบบไหนในปลายนิ้วตรงนี้นะฮะในปลายนิ้วลายก้นหอยนะฮะในในทั้งสิบนิ้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอ่านให้ฟังว่า คนที่มีลายก้นหอยนิ้วหนึ่งนิ้วในสิบนิ้วมีหนึ่งนิ้วหมายถึงอะไรสองนิ้วหมายถึงอะไร ลายก้นหอยที่นิ้วมือเนี่ยมันบ่งบอกว่าคนนั้นนะมีบุญวาสนามีอุปสรรคมีความยากดีมีจนมี อ่าอุปนิสัยแบบไหนแล้วเป็นคนที่มีอ่าความพยายามมีอะไรสติปัญญาเฉลียวฉลาดแค่ไหน แล้วคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือควรจะมีลายก้นหอยที่นิ้ว ทุกนิ้วหรือมีกี่นิ้วกันแน่หรือไม่มีเลยสักนิ้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับถามว่ามันน่าสนใจตรงไหน รู้ไปเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้รู้ว่าอ๋อเรานั้นเคยได้สร้างกรรมอะไรมาทั้งกรรมดีกรรมชั่ว เลยทำให้เรามีลายลักษณะลายนิ้วมือ หรือลายมือเส้นลายมือแบบไหนเพื่อเราจะได้ คิดว่าเรานั้นควรจะเปลี่ยนแปลง พัฒนาความรู้ความสามารถ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเราด้วยความที่เราทนต่ออุปสรรคต่อกิเลสมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยคนที่มีลายก้นหอยนะในสิบนิ้วเนี่ยมีหนึ่งนิ้ว คนผู้นี้เป็นยังไงคนผู้นี้คือเป็นคนที่มีอ่าใจมุ่งมั่นในการที่จะทำประกอบอาชีพการงานทุกสิ่งทุกอย่างมีความมุ่งมั่นแล้วเป็นคนที่จิตใจกว้างมองการไกลนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความว่องไวเฉลียวฉลาดเจ้าคิดสังคมให้ความนับหน้าถือตามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ แต่ตอนแรกอาจจะตากตำ ด้วยความยากลำบากในตอนที่เราอายุยังน้อยๆอยู่เยาว์วัยอยู่นะครับดังนั้นหมายความว่าคนที่มีลายก้นหอยหนึ่งนิ้วให้พยายามอดทนไปเถอะตอนเด็กๆนะฮะเดี๋ยวโตขึ้นจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเองนะครับด้วยบุญกุศลแต่ช่วงแรกอาจจะวิบากกรรมหน่อยแต่ถามว่ามันมีตัวอื่นมาเอื้อไหมมันก็มีตัวอื่นมาเอื้อแล้วก็มีกรรมตัวอื่นมาขัดตัดรอนเช่นกันแต่นี่คือคนที่มีลายก้นหอยหนึ่งนิ้วคนที่มีลายก้นหอยในสิบนิ้วมีสองมือสองนิ้วนะครับ หมายความว่าจะชีวิตการงานมีทั้งสุขแกมทุกข์ ภาระหนักแล้วก็เป็นคนที่อดทนต่อสู้ต่อภาระนะครับ การเงินแม้จะได้แต่ก็มีเสียพอๆกัน รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานอย่างดีเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน สุขกายสุขใจต้นร้ายปลายดีหมายความว่าตอนแรกๆตั้งตัวลำบากลำบากนะแต่พอทำมาทำไปบุญกุศลที่ตัวเองทำก็ช่วยให้ตัวเองนั้นเริ่มสุขสบายดีขึ้น ลูกหลานเจริญก้าวหน้านำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลดังนั้นคนที่มีก้นหอยสองมือสองนิ้ว ถือว่าลูกหลานให้ผลดีจะได้ลูกหลานที่ดีนั่นเองนะครับ คนที่มีลายก้นหอยสามนิ้ว หมายความว่าในสิบนิ้วมีสามนิ้วนะ อุปนิสัยสูงส่งเด็ดเดี่ยว มักตัดสินใจด้วยตนเองไม่ลังลอ มีปัญญาติดตัวไม่ตกอับ ดังนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด การรับราชการหรือการค้าต่างๆนั้นเหมาะสมกับคนที่มีก้นหอยสามนิ้วนั่นเองนะ ญาติพี่น้องพึ่งได้ยาก ดังนั้นคนที่มีก้นหอยสาม สามนิ้ว ไม่ต้องไปคิดว่าจะหวังญาติพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ไม่หมดกำลังใจ แล้วก็บางครั้งจะมีเรื่องให้ขัดข้องหมองใจก่อนนะครับ แล้วค่อยสำเร็จ หมายความว่าเวลาจะทำอะไรรู้สึกโหชีวิตแม่งอุปสรรคชิบหายเลย แต่สุดท้ายถ้าพยายามต่อไปสำเร็จแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเป็นจริงนะ เป็นคนที่ชอบวางพื้นฐานนะครับ ให้มั่นคงไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหวนะครับ เป็นคนที่อ่าอนาคตลูกหลานจะมียศถาบรรดาศักดิ์แน่ถือว่าเป็นคนที่โชคดีได้มีลูกหลานมียศถาบรรดาศักดิ์นะ ก็ง่ายๆลูกหลานก็เป็นใหญ่เป็นโต คนที่มีลายก้นหอยสี่นิ้วนะฮะ จากสิบนิ้วมีสี่นิ้วนะ เป็นคนที่ชอบคบค้าสมาคมกับผู้คนทุกๆคนทุกระดับ สุขกายสุขใจ เป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจไร้กังวลนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีคุณธรรมนั่นเองนะ การเงินเหมือนสายน้ำหลั่งไหล หมายความว่าเงินมันก็มาแล้วก็ไป เงินแล้วก็ไปนะครับ ยืดหยุ่นได้เป็นคนที่เก่ง ดังนั้นเราคนที่มีก้นหอยสี่นิ้วควรจะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะครับ วัยกลางคนแล้วถึงจะมั่นคง แล้วก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงไม่น้อยหน้าใคร อายุมั่นขวัญยืน ดังนั้นคนที่มีก้นหอยสี่นิ้ว ลองสังเกตก้นหอยก็กลมๆกลมๆนะ หลายก้นหอยสี่นิ้ว คุณต้องพยายามหลากวัยกลางคนไปแล้ว คุณก็จะเริ่มมีเงินมีฐานะมีชื่อเสียงนั่นเองนะ แต่ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรตัดรอนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คนที่มีลายก้นหอยห้าลายนะฮะห้านิ้ว เป็นคนที่มีปัญญาเป็นเอกเป็นยอด ถือว่าเป็นยอดคนมีปัญญาเป็นยอดเลยนะ บริหารการงานทุกด้านไม่สะทกสถานอะไรทั้งสิ้นนะครับ หนทางสู่อนาคตนั้นกว้างไกลมาก เกิดเป็นคนที่มีความอดทนต่อสู้ทุกสถานที่ทุกแห่ง อุปสรรคเกิดขึ้นตอนต้นชีวิต หมายความว่าเกิดมาถึงแม่งเจออุปสรรคก่อนเลยนะครับ ง่ายๆ แต่พื้นฐานมั่นคงค่อยๆสร้าง พื้นฐานที่มั่นคงแล้วก็จะทวีคูณให้มีทรัพย์มากขึ้นในอนาคต บั้นปลายชนะแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าเป็นคนมีความมุมานะแค่ไหน จิตใจบั้นปลายชีวิตสุขสบายเกษมสำราญ โอ้โห มาสบายตอนแก่ก็ยังดีนะครับ นิ้วอ่าใน สิบนิ้วมีก้นหอยหกนิ้ว ไม่จนปัญญามีทางออกอยู่เสมอหมายความว่า คนที่มีก้นหอยหกนิ้วเมื่อเจออุปสรรคในชีวิตไม่ต้องกลัวชีวิตไม่จนตอกแน่นอนเพราะว่าตัวเองนั้นจะมีทางออกหาทางแก้ได้ตลอด ทุกครั้งที่ล้มเหลวตัวเองจะไม่แพ้จะไม่จบไม่จบสิ้นไม่อะไรเลยแล้วเดี๋ยวจะชนะต่อไปในอนาคต ดังนั้นมันคือบทเรียนที่จะสอนให้มีความสำเร็จในอนาคตคนที่มีหกนิ้วอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคอย่ายอมแพ้กับความล้มเหลวนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักแก้ปัญหาล้มเหลวแล้วรู้จักเอาเอาความล้มเหลวมาเป็นบทเรียนแล้วแก้ปัญหาแล้วจะนำความสำเร็จมาให้กับตัวเองในอนาคตนั่นเองนะสิ่งไม่ดีชั่วร้ายที่ตัวเองได้เผชิญมาจากคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมหรือหรือคนทรยศหักหลังนั้นมันเป็นบทเรียนที่ทำให้คนที่มีหกนิ้ว ต่อไปจะพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเหมาะกับการทำธุรกิจการค้าที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ ที่ต้องทนต่อความทุกข์ยากลำบากจะได้ดีหมายความว่าอาจจะต้องทำงานหนักอย่างนี้ดีกว่านะหกนิ้วอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุญวาสนาดียามแก่ ครอบครัวก็จะมีสมฐานะก็จะมีความสุขมีฐานะดีแต่จะแก่ซะก่อนดังนั้นถ้าเรายังมีวิบากกรรมไม่มั่นใจนะว่ามีหกนิ้วแล้วแก่เราจะสบายหรือเปล่าแล้วแต่ว่ากรรมจะมากลั่นแกล้งเราหรือเปล่านะแต่ก็เป็นตามตำรา คนที่มีก้นหอยเจ็ดนิ้วคนที่มีก้นหอยเจ็ดนิ้วคือรู้จักหลบหลบเป็นหลีกอ่ะรู้จักหลบเป็นปีกหลีกเป็นหางนะครับจิตใจสูงส่งเป็นนักปราชญ์เป็นคนที่มีปรัชญาในชีวิตนะครับเหนื่อยจิตแต่ไม่เพลียใจเอ้ยเหนื่อยจิตแต่ไม่เพลียกายเออเหนื่อยจิตแต่ไม่เพลียกาย คือบางทีมันเหนื่อยอกเหนื่อยใจอ่ะแต่ร่างกายมันก็สบายมันไม่ได้ลำบากแต่มันเหนื่อยใจ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีภาระที่ทำให้ต้องเหนื่อยใจ ไม่ใช่เบาเลยหมายความว่าอาจจะมีภาระให้หนักใจเยอะนะคนที่มีก้นหอยเจ็ดนิ้วเนี่ย แต่มีคุณธรรมอยู่เหนือสิ่งใดจะช่วยให้ชีวิตนั้นมีความสุขขึ้นนั่นเองนะทำดีได้ดีไม่ต้องกลัวตกทุกข์ได้ยากนะครับโอกาสจะอำนวยให้สมหวังแล้วก็ มันจะมีบุญกุศลที่ได้ทำดีเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ส่องสว่างให้ในบั้นปลายนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัว ทำดีความดีคุ้มครองคนที่มีเจ็ดนิ้วคนที่มีก้นหอยแปดนิ้วหมายความว่าอะไร หมุนเวียนหาเงินเก่งหากินเก่งคล่องคอนะครับหมายว่าคล่องชีวิตคล่องเหลือเกินเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบใครนะครับตั้งใจทำมาหากินไม่หยุดหย่อนเลยโคตรขยันนั่นเองนะครับทำดีได้ดีไม่ต้องกลัวว่าจะเจอความทุกข์ยากนะครับวาสนาส่งผลให้มีความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะ จะรวยหรือจน นั้นมัน แล้วแต่บุญวาสนาที่สะสมมาในอดีต แต่บอกได้เลยว่าลูกหลานรุ่นหลังนั้นมีความกตัญญูรู้คุณนะครอบครัวสมานฉันท์ แปลว่าคนที่มีแปดนิ้วเอ้ยแปดก้นหอยแปดนิ้วครอบครัวจะรักใคร่กันดีนะครับแต่จะร่ำรวยหรือเปล่าอยู่ที่บุญวาสนาเก่าเช่นกัน ส่วนคนที่มีก้นหอยเก้านิ้วนะฮะหมายถึงว่าเป็นคนที่มีฝีมือคล่องแคล่ว รู้รอบด้านนะฮะ อดทนต่อความยากลำบากเป็นยอดคนหนทางกว้างไกลไม่อับจนหมายความว่าเป็นคนที่เก่งอดทนนะไม่งอมืองอเท้าหมดปัญญานั่นเองนะครับขยันหมั่นเพียรไม่ล้าหลัง เสมือนนกบินสู่ฟ้ากว้างจุดหมายแล้วแต่เราตั้งเป้าเอาไว้เรามีจุดหมายแบบไหนเราก็จะไปตามจุดหมายที่เราตั้งเป้านั่นเองนะ สวรรค์ทรงโปรดพวกที่ช่วยตัวเองหมายความว่าคนที่มีเก้านิ้ว ถ้าคุณพยายามอดทนต่อสู้ด้วยตัวคุณเอง สวรรค์จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนั่นเองนะก็หมายถึงบุญกุศลของคุณแหละนะต้องบอกเลยเทวดาจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเทวดาจะช่วยคุณนะคนที่มีก้นหอยเก้านิ้วคนที่มี ก้นหอยทั้งสิบนิ้ว ทั้งรับทั้งลุกมิหวั่นเกรงไม่กลัวสิ่งใดที่จะเข้ามาให้ชีวิตนั้นเจออุปสรรครู้จักลุกลุกรู้จักรู้จักรับนะครับโอกาสตอนแรกยังไม่อำนวยนะครับตอนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวโอกาสก็ยังไม่มานะครับจิตใจเข้มแข็งไม่กลัวความลำบาก มีหวังพึ่งญาติพี่น้องอยู่ล่ำไปนะฮะง่ายๆว่า ไม่หวังไม่หวังพึ่งญาติพี่น้องหมายความว่าแรกๆเราก็ลำบากแต่เราไม่คิดจะไปหวังพึ่งพี่น้องของเราเราจะพึ่งลำแข้งเราเองคนที่มีสิบนิ้วเราต่อสู้เองก็ได้ดังนั้น งานการธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีก้นหอยสิบนิ้วก็คือเป็นคนที่เหมาะกับงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆนะจะเหมาะกับคนที่มีก้นหอยสิบนิ้วนั่นเองนะครับเป็นคนที่จะทำธุรกิจหรือทำโรงงานหรือเกี่ยวอุตสาหกรรมจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั่นเองครับเป็นคนที่มีฝีมือทางการค้าที่ยิ่งยอดเยี่ยมยอดมากเลยนะครับดีเด่นมาก จะนำความสำเร็จมาสู่วงตระกูลส่วนคนที่ไม่มีก้นหอยเลยสักนิ้วเลยนะครับเป็นตัวขีดเนี้ยไม่มีก้นหอยเลยนะฮะ คือไม่มีก้นหอยกลมๆนี้นะทั้งสิบนิ้วเลยเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่มีจิตใจสูงมุมานะบากบั่นเพื่อความก้าวหน้าแม้มีปัญญาแต่มักใช้ไม่ถูกจังหวะในช่วงแรกนั่นเองนะชะตาเยาว์วัยนั้นเจออุปสรรคมากมาย ต้องบุกเบิกสร้างทางใหญ่ด้วยเกียรติยศสูงส่ง พยายามไปเถิดคนที่ไม่มีก้นหอยเลยสักนิ้วเนี่ย จะสมหวัง คุณนั้นคือวีรบุรุษ และจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นเอกในอนาคตชวนเลื่อมใส ฟังข้อความนี้แล้วเอะเอะใจไหมครับคนมีกระบาดกลางฝ่ามือดังนั้นเนี่ยคนมีกระบาดกลางฝ่ามือ กากบาทระหว่างช่องนี้เลยนะระหว่างช่องนี้เลยนะสองสองมืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่มีก้นหอยเลยสักนิ้วนะฮะซึ่งผมก็ดูนิ้วแล้วแม่งไม่มีสักนิ้วเลยนะฮะแล้วแม่งก็พูดตรงๆนะไอ้ห่าตั้งแต่เด็กกูเจออุปสรรคชิบหาย โคตรเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากมีกากบาทเลยผมบอกตรงเลยนะ พอเราฟังคำว่ากากบาทกลางฝ่ามือตั้งแต่ในคลิปสารพัดคลิปนะโคตรย้อนแย้งโคตรโมโหโคตรไม่อยากมี กูอยากรวยกูอยากมีเงินกูอยากจะสุขสบายกูไม่อยากสร้างบารมีผมบอกเลยผมพูดตรงๆเลยตั้งแต่สมัยผมที่แบบเป็นวัยรุ่นแล้วไปฟังกากบาทกลางฝ่ามือบางคนมาเนี่ย ไม่อยากมีกากบาทกลางฝ่ามือหาเหวเลยกูอยากจะมีเงินกูอยากจะสบายกูอยากมีความสุข บารมีอะไรมีเงินก็ทำบุญได้ร่ำรวยก็สร้างบุญได้มีเงินร่ำรวยทำบุญสร้างโบสถ์สร้างบารมีได้ สร้างสร้างคุณงามความดีช่วยเหลือมนุษย์ก็สร้างบารมีได้มีเงินน่ะ และถ้ามีกากบาทแล้วแม่งชีวิตลำบากอย่างเงี้ยอุปสรรคแม่งเยอะชิบหายขนาดเนี้ย โดนกลั่นแกล้งสม่ำเสมอโดยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นนะ ไม่รู้จะมีทำไม แต่พอเราได้โตขึ้น นั่งสมาธิปฏิบัติมากขึ้น เออเหนื่อยเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมเหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยแต่มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะเข้าใจเรื่องกรรม ผมเข้าใจเรื่องวิบากกรรม เข้าใจเรื่องกรรมกฎแห่งกรรมอุปสรรคในชีวิต ที่เกิดกับตัวเองหรือคนในครอบครัวหรือเกิดกับคนทุกคนที่เข้ามาดูกรรมฟรี มันเป็นการให้ปัญญาและเป็นเหมือน อ่า แก้วสารพัดนึก ซึ่งมีค่ามากกว่าเงิน เพราะว่าทำให้เราเข้าใจว่าทุกข์เกิดจากอะไรกันแน่ในชีวิตทำไมถึงเกิดทุกข์นี้ทำไมถึงเกิดกรรมนี้ทำไมถึงเกิด วิถีชีวิตแบบนี้ และเราจะหลุดออกจากวิถีชีวิตแบบนั้นยังไง แล้วเราจะสร้างบุญบารมีอะไร ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถ้าฟังมาไม่มีคนไหนบอกเลยว่าคนมีกระบะกับฝ่ามือต้องสร้างบารมีอะไรแค่บอกว่าไปสร้างบารมีสร้างบารมี สร้างบารมีมันคือกว้างมาก แต่พอผมมานั่งกรรมฐานไปปฏิบัติเนกขัมมะไปถือศีลมาทำให้รู้เลยว่าบารมีที่เราควรสร้างคนมีกระบะกลางฝ่ามือทุกคนควรจำไว้เลยแล้วสร้างเลยคือบารมีสิบอย่าง บารมีสิบทัศของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องอุกฤษขนาดนั้นแต่คุณพยายามให้เก็บสแปร์ให้ได้สิบอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีบารมีสูงพอที่เทพเทวดา จาก จะมาช่วยคุณเอง ทรัพย์สินเงินทองโภคทรัพย์ต่างๆโภคสมบัติต่างๆจะเข้ามาหาคุณ แม้คุณไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย แต่ความสุขต่างๆทรัพย์สินเงินทองบริวาร มิตรกัลยาณมิตรต่างๆโอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณ ปัญญาคุณก็จะเห็นปัญญารู้แจ้งอะไรบางอย่าง การที่คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือมันคือการที่คุณได้มีคำอธิษฐานและจิตสัมผัสบางเรื่อง ญาณทิพย์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องสัจธรรม การที่เรารู้จิตใจคนรู้ใจรู้จิตคน มันทำให้เราเข้าใจความคิดของมนุษย์ ความคิดของปุถุชน ว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้ทำให้เขานั้นได้เจอกรรมอะไรทำกรรมอะไร ดังนั้นที่ดูกรรมฟรีที่ศูนย์ฌานการ์เด้นทำไมถึงดูฟรี มันทำให้ผมได้บารมีบารมีที่ผมพยายามสร้างเมื่อบารมีเราถึงยอดถึงเต็ม มันจะมาด้วยลาภยศสรรเสริญต่างๆแต่เราก็ไม่ไปหลงติดยาลาภยศสรรเสริญไม่ไปหลงกิเลส ในลาภยศสรรเสริญ นั่นแหละ เพราะอะไรการที่เราปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐานมันทำให้เราชนะ ความอยากบางอย่าง ความหลงตัวหลงตนมานะที่หลงตัวเองว่าดีเลิศประเสริฐศรีเก่งกว่าชาวบ้านคิดว่ากูเป็นผู้วิเศษเมื่อเรานั่งสมาธิกรรมฐานแล้วสร้างบารมีแล้วเราจะไม่ไปหลงเยินยอคำเยินยออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใครมาชมผมตาทิพย์หูทิพย์ผมบอกว่าอย่าไปสนใจเลยตาทิพย์หูทิพย์ มันไปจ่ายเงินค่าเซเว่นไม่ได้ไปจ่ายเงินค่าน้ำมงน้ำมันค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ต้องใช้เงินจ่าย เราจะไม่ไป อ่าสนใจกับ โลกเปลือกเปลือก โลกเปลือกเปลือกที่หลง รวยหลงกิเลส หลงลาภยศสรรเสริญอวดร่ำอวดรวยอะไรขนาดนั้นบางคนรู้ธรรมะแต่ก็ยังไม่พ้น เพราะเอาแต่อ่าน เอาแต่อ่านเราจะเห็นพระ หรือพวกอาจารย์อาจารย์ที่เก่งเรื่องธรรมะแต่พอเห็นเจอกิเลสหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองไม่ว่าจะเป็นตัณหากามราคะ นารี ไม่ว่าจะเป็น ชื่อเสียง พระบางรูปอาจารย์บางคนก็หลงติด หลงติดชื่อเสียงหลงติดเงินทองลาภสักการะหลงติดกิเลสกามราคะ เห็นผู้หญิงสวยคนไหนก็เกิดกามราคะเห็นเงินเห็นทองมีเงินมีทองหน่อยจากคนที่เคยเป็นหนี้ล้มละลายก็เห็นเงินเห็นทองหน่อยก็หลงคิดว่าตัวเองเก่งบางคนเจอคำเยินยอหน่อยจากคนไม่มีคนรู้จักมีคนชื่อเสียงพอมีคนรู้จักมีคนรู้จักมีคนชื่อเสียง ก็ หลงว่าตัวเองนั้น เป็นอาจารย์อะไรดังๆอวดร่ำอวดความสามารถไปต่างๆนานา แล้วเป็นไง พอไปยึดติดพวกเนี้ยกิเลสมารมันก็ชอบ มันก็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 ไม่ได้ปฏิบัติมันก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ปฏิบัติจะเข้าใจว่าพวกเนี้ยโลกธรรมพวกเนี้ย มันไม่ใช่สาระสำคัญในชีวิตเลย ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมเข้าใจ การปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อกรรมฐานมันเกิด มันจะไม่เกิดความรู้สึกอยากอะไรเลย มันจะเฉยๆไปหมด ชื่อเสียงกูก็เฉยๆ เงินทองกูก็เฉยๆ มันก็แค่เอาไว้ใช้จ่ายความสะดวกสบายแค่นั้นเอง ไม่ได้มีความอะไรที่ต้องไปคลั่ง ไปคลั่งบ้าคลั่งชื่อเสียง บ้าคลั่งเงินทอง บ้าคลั่งกามตัณหา มันเป็นเรื่องธรรมดาไปหมด มันเฉยๆไปหมด มันก็เฉยๆไปหมด แต่ไม่ใช่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วเมื่อปฏิบัติกรรมฐานและบารมีสิบแล้ว จะจนนะ คนละเรื่องกัน คุณสร้างบารมีคุณไม่ต้องกลัวจน คุณไม่ต้องกลัวลำบากเลย ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนที่บอกว่าเราปฏิบัติธรรมะแล้วเราจะไม่รวย ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันครับ คนละเรื่อง การปฏิบัติอ่าปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน เป็นคนที่สมถะก็รวยได้ มีเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านก็สมถะได้ ไม่เกี่ยวกัน ไอ้ความรวยนั้นมันคือบุญวาสนาเก่า ส่วนสมถะการอ่าปล่อยวาง การไม่ยึดติด อันนั้นคือเกิดจากปัญญาที่คุณได้ปฏิบัติและคุณรู้เท่าทันกิเลส คุณเลยมีปัญญาไม่ให้กิเลสมาเกาะคุณ อันนี้ต่างหากที่ที่เรานั้นแยกกันกับความรวย ไม่มีกิเลสแต่รวยได้ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน อย่าไปซีเรียส ปฏิบัติธรรมแล้วจะจน ไม่เกี่ยว แล้วทำไมบางคนปฏิบัติธรรมแล้วจน ก็เพราะบางครั้งไม่มีปัญญาไง บางคนปฏิบัติธรรมแล้วก็เข้าใจผิด การปฏิบัติกูต้องละทุกอย่างเลย กูปฏิเสธหมดเลย กูไม่ทำมาหากิน กูเอานั่งสมาธิอย่างเดียว กูไม่ต้องไปคิดเรื่องหาเงินหาทอง ตัดออกหมดเลย ทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นยังต้องหาเงิน ลูกเมียยังต้องเลี้ยง สามีก็ต้องยังต้องต้องคอยอ่าดูแลครอบครัวอยู่ มีค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมอยู่ แต่กูบอกว่ากูปฏิบัติธรรม กูต้องละทุกสิ่งทุกอย่าง กูต้องไม่ยึดติด กูต้องไม่ไม่ไปโลภ แต่ลูกเมียลำบาก ลูกผัวลำบาก ตัวเองก็ลำบาก เงินทองก็ไม่มีไม่พอใช้ เครียด แล้วมันเครียดแล้วมันจะปฏิบัติธรรมได้ไหม มันไม่มีความสุขแล้วมันจะปฏิบัติธรรมได้ยังไง จิตใจมันไม่ผ่องใส มันมีภาระมันไม่ผ่องใส ดังนั้นอย่าหลงบุญ อย่าหลงปฏิบัติโดยที่ไม่ใช้ปัญญา แต่ไปฟังเขาเขามา เราไม่ใช่พระที่ภิกษุสงฆ์ ภิกษุสงฆ์ควรจะอยู่ในอ่าพอใจในเพศภิกษุภาวะ ภิกษุภาวะคือยิ่งจนยิ่งมีความสุข ภิกษุไม่ควรสะสม ภิกษุควรเบา ควรละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันเบา จะได้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้สะดวกและง่าย เพราะว่าภิกษุอยู่ในเพศที่ต้องละทุกอย่าง แต่เราปุถุชนทั่วไป เราจะไปเรียนแบบพระภิกษุไม่ได้ ถ้าเรายิ่งจนยิ่งทุกข์ นึกออกไหม อย่าไปหลงยึดติดจนกลายเป็นคนที่โง่งมงายไม่พัฒนาความรู้ความสามารถ เพราะเราไปฟังแบบผิดๆ เราไม่ได้บวช แต่เราจะไปเรียนแบบพระภิกษุ ซึ่งบางคนเขาบอกว่ามันโง่ซะอย่างนี้ไง มันถึงเดือดร้อนตัวเองและคนอื่นไง แทนที่จะได้บุญ กลับกลายเป็นว่าได้บาป แล้วก็หลงติดตายไปลงอบายภูมิ โดยไม่มีปัญญา เพราะหลงคำสอนโดยที่ไม่ใช่สติปัญญา ไปวางฟังอาจงอาจารย์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หลงยึดติดว่ากูต้องละต้องวาง ทั้งทั้งที่ลูกเมียยังลำบาก ไม่เห็นไม่เป็นห่วงคนในครอบครัว จะเอาแต่ตัวเอง กูจะเอานิพพานในเดือนนี้วันนี้แล้วกูจะนั่งกูจะนิพพานละ กูจะไม่สนใจภายนอกคือกิเลสหมดละ ภายนอกคือสิ่งที่เป็นโลภโกรธหลง กูจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง กูจะบรรลุธรรมแล้ว แล้วลูกเมียที่อยู่ภาระข้างหลังล่ะ ถ้าอยากจะอย่างนั้น ไปบวชเลย เข้าใจไหม ถ้าคุณยังไปบวชไม่ได้ ถามว่าทำไมผมยังไม่บวช ทั้งที่ตอนนี้ผมควรจะละแล้ว เพราะผมคิดว่าภารกิจที่ผมจะทำเนี่ย ผมทำในเพศฆราวาสมันสะดวกกว่า แต่เมื่อไหร่ที่ผมพร้อมไม่แน่ พร้อมคืออะไร อินทรีย์ผมมันเริ่มแก่กล้า อินทรีย์คืออินทรีย์ทั้งภายนอกภายในของผม มันเริ่ม อ่า แก่กล้ามากกว่านี้ เมื่อนั้นผมอาจจะเข้าไปอยู่สู่ในภิกษุภาวะก็ได้ เพราะตอนนั้นผมไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว ทุกอย่างผมเตรียมไว้ให้ลูกเมีย โดยที่ลูกเมียไม่ต้องลำบากแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เตรียมอะไรให้ลูกเมีย อย่าคิดอะไรตื้นๆไปตามไอ้พวกเกจิอาจารย์ หรือพระบางรูปที่เทศว่าให้ปล่อยวาง พระเขาไม่ได้มีภาระแบบฆราวาสแบบพวกเรา เราฟังให้มันเป็นฟังเฉยๆ ไม่ต้องไปยึดติด อะไรที่เป็นประโยชน์เราก็เอามาใช้ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ทิ้งไป จะเก็บแบกไปทำไมให้เต็มบ้านเต็มช่อง มันมีแต่แบกเข้าไปกลายเป็นบ้าหอบฟาง ไม่เกิดปัญญากับตัวเอง มีแต่ทำให้ตัวเองฟุ้งซ่าน แล้วกลายเป็นว่าครอบครัวมีปัญหาทะเลาะกัน พอเราจะนั่งสมาธิกรรมฐาน ลูกเมียมาบอกว่าพ่อ ค่าขนมค่าเทอมหนู เมียบอกค่าข้าวค่านู่นค่าน้ำค่าไฟ โอ้ยอย่ามาวุ่นวายตอนนี้เป็นมารมารมารกำลังจะนั่งสมาธิมารก็มาแล้ว อ้าวทำไมว่าอย่างนั้นล่ะครับ ในเมื่อคุณไม่เตรียมเงินเตรียมทองให้ลูกล่ะ ถ้าคุณเตรียมเงินเตรียมทองให้ลูกให้เมีย คุณก็ไปปฏิบัติธรรมคุณก็ไป ไม่มีใครมาขัดขวางแต่คุณจะโยนภาระบอกว่าอ้าวฉันจะปฏิบัติธรรมเธอก็ไปทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงฉันสิฉันจะเป็นอริยบุคคลฉันจะเป็นพระอรหันต์แล้วเธอจะมาขัดขวางเธอจะเป็นมารฉันละ เป็นไงไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรต่อไหม เห็นไหม ฟังธรรมะ ต้องฟังด้วยความจริง ความจริงในโลกแห่งการเป็นจริง ไม่ใช่ไปฟังธรรมะแล้วเพ้อฝันตามคำสั่งสอนที่บางครั้งไม่ได้บอกละเอียดแล้วเราก็ไปตีความว่าใครมาขัดขวางการปฏิบัติธรรมคือมาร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 ไอ้นี่ก็มารไอ้นี่ก็มารนี่ก็มารก็มารกลายเป็นว่าตัวเองนั้น มีตัวเองนั่นแหละเป็นมาร ตัวเองนั้นมีจิตใจที่เป็นมารเองแล้วสุดท้ายตัวเองปฏิบัติแล้วไม่ก้าวหน้า ชีวิตก็ตกต่ำเงินทองก็ไม่มีคราวนี้ก็ผ่านบอกว่าทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วไม่เห็นชีวิตจะดีขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกเลยไม่เห็นจะมีเงินมีทองมีลาภสักการะเหมือนที่อาจารย์บอกเลยก็เพราะมันโง่แบบนี้ที่ไม่รู้จักว่าตัวเองนั้นควรจะทำแบบไหน ทำแบบหลงหลงก็เดินผิดทางเดินแล้วก็หลงทางวนอยู่ตรงนี้วนไปวนมาสุดท้ายก็โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โทษเทวดาโทษคำสอนพุทธเจ้าแล้วก็เลิกไปนั่นแหละมามารก็นั่งหัวเราะเจ้ากรรมนายเวรก็นั่งหัวเราะบอกว่าไอ้นี่มันเสร็จกูเรียบร้อยแล้ว จบสิ้นคนมีบุญวาสนากากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่ตั้งใจปฏิบัติแต่ไม่มีปัญญาเพราะไปหวังฟังคำแนะนำผิดๆของคนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเลยอ่านตำรามาสอนเราแท้ๆ เขาไม่รู้ได้จริงไม่ได้ปฏิบัติจริงเลยรู้แค่เปลือกๆอ่านหนังสือมาบอกเราเราก็หลงเชื่อแล้วเราก็ทำผิดๆแล้วเราก็หลงพุทธเจ้าถึงบอกเลยว่าของพวกนี้ปัจจตังรู้ได้ด้วยตนเอง วิธีเดียวคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นครูไม่ต้องไปฟังใครมากฟังมากยิ่งหลงมากหลงอะไรไม่ใช่หลงคำสอนพุทธเจ้านะ หลงตัวเอง ไปคิดดูดังนั้นใครอยากดูกรรมฟรียังมาที่ศูนย์วิชาการเล่นไหมตอนนี้ศูนย์วิชาการเล่นมีหลวงพ่อห้ามเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเอากุศโลบายของพระปางห้ามสมุทรมาห้ามเจ้ากรรมนายเวรเป็นกำลังใจให้ทุกคนใครอยากจะขอบารมีหลวงพ่ออ่า เปลี่ยนเส้นลายมือก็มาขอบารมีแล้วมันจะเปลี่ยนจริงเหรอคะอาจารย์ มันเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณนั้นจะหมั่นขอขมาเจ้ากรรมนายเวรสร้างบารมีได้ครบสิบอย่างหรือเปล่าถ้าคุณเดินตามแนวนี้ดวงคุณยังไงก็เปลี่ยนเหมือนหลายๆคนที่เขาเปลี่ยนกัน ถ้าไม่งั้นผมจะมาดูฟรีทำไมดูกรรมฟรีดูดวงฟรี แล้วดูดวงมันช่วยอะไร ดูดวงโดยวิธีของผมไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิด ถ้าดูตามวันเดือนปีเกิดดวงมันไม่ได้เปลี่ยน คุณพอใจในบทละครคุณไหม ถ้าคุณพอใจคุณก็เล่นบทไปไปดูหมอดูคนอื่น แต่คุณบอกคุณไม่พอใจชีวิตของคุณ คุณอยากรู้กรรม คุณอยากเปลี่ยนดวง คุณก็มาที่ศูนย์ฌานการ์เด้น จองที่บ้านอาจารย์บ้านฟ้านะอาจารย์เสพยานะครับพระองค์ ไม่รับจองทางโทรศัพท์ แอดมินคนจัดคิว ดังนั้นใครอยากอุดหนุนสินค้า อย่าลืมอิสระเทียนหอมอธิษฐานฌานด้วยนะครับ แล้วก็สมุนไพรหอมชาติก้านไม้หอมชาติผลิตภัณฑ์ของชาติทุกชนิดนะครับใครอยากจะเมตตานะครับ ขอให้ร่ำรวยเป็นเงินเป็นทองขอบคุณครับ